ไม่ทรงค่าไม่ทรงถึงลุกเห็นเหล็กไตเกกก่เฮ้าขากูก็พะนอเฮ้าคาเห็นเหล็กไตามาถึงตอนสิบหา้าสัมเพนกันสิบสี่ในขาอตอนพฤกขูโถนา่าเข้าเจ้าเอาเย้าเมาเหล้าอยากเก้าเจ้าเฮ้าเขามาเจ้าเจ้า มาเอาเขาปาเ้าเขาตีหน้าเราเจกาวาวสีขาวขาวตีเฮ้าผาอย่าไหววาวเอาเฮาว่าก้าว่าเพียเกาเก้าเก้าเกาเก้าเก้าเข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 า ngao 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 chào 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 tàu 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 เาเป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 าหอาหฮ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 าหาก้าวปอดว่าเพียนเก่าเก่าเกาวกาวก้าเกาเกาขาวข่าวข้าวข้าวข้าว ขาวผ้าอาบอดว่าเพีรยเผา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 เผลาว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 